คุณผู้ชมครับมาอัปเดตเรื่องราวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันต่อครับหลังจากที่รถตู้ของเจนนี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนั่นเองครับคุณผู้ชมขณะที่เจนนี่กำลังเดินทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ทั้งหมดปลอดภัยแล้วนั่นเองนะฮะล่าสุดครับเจนนี่เองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปวิดีโอวินาทีที่รถคว่ำนั่นเองฮะซึ่งเจนนี่เองเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปนะฮะกอดน้องยูจินลูกสาวไม่ปล่อยเลยครับแล้วก็เป็นห่วงแบบสุดๆถึงกับน้ำตาไหลบอกให้แม่เกดดูแลน้องยูจินขณะเกิดเหตุครับคุณผู้ชมพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าวินาทีเฉียดความตายทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากในใจตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ายูจินต้องปลอดภัยตอนได้ยินเสียงลูกร้องเนี่ยนะครับใจจะขาดให้ได้รีบปีนจากเบาะหน้าไปหาลูกแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมรถพังยับเยินแต่เราทุกคนในรถปลอดภัยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะไว้มีสติมากกว่านี้จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะอันนี้เนี่ยนะครับเป็นโพสต์ล่าสุดของเจนนี่รัชนกโพสต์นะฮะหลังจากเกิดเหตุรถคว่ำนั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวินาทีเกิดเหตุกันหน่อยครับที่เจนนี่ได้มีการโพสต์ลงเอาไว้นั่นเองครับ
อุ้มเด็กก่อนดีกว่า
มาไม่ต้องมาลูกมามาไม่ต้องมา
จ๊ะเอ๋ไม่เป็นไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ
ตายปีเลย
ไปนั่งบนรถก่อนไหมเนาะ
ไปนั่ง
นั่งบนรถก่อนเดี๋ยว หมุนกลับไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย อุ้มเด็กก่อนดีกว่า
มาไม่ต้องมาลูกมามาไม่ต้องมา
จ๊ะเอ๋ไม่เป็นไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ
ตายปีเลย
ไปนั่งบนรถก่อนไหมเนาะ
ไปนั่ง
นั่งบนรถก่อนเดี๋ยว หมุนกลับไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย
และแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เจนนี่เองได้มีการโพสต์เล่าเหตุการณ์คร่าวๆแล้วนะฮะล่าสุดครับเจนนี่เองก็ได้มีการโพสต์ลง Facebook อีกหนึ่งโพสต์ครับคุณผู้ชมเป็นการโพสต์บอกว่า2งานคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะหนูยังไหว2ทุ่มสีเกาจังหวัดตรังครับแล้วก็ตีหนึ่งสทิงพระจังหวัดสงขลานั่นเองครับคุณผู้ชมท่ามกลางแฟนๆเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างมากมายนะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดและไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเจนนี่ขณะเดินทางไปคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเองก็ยังมีสปิริตนะฮะออกคอนเสิร์ตต่อไม่พักไม่หยุดนั่นเองครับคุณผู้ชมยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ส่งกำลังใจให้กับเจนนี่รัชนกในการขึ้นคอนเสิร์ต2งานในค่ำคืนนี้ด้วยครับคุณผู้ชม